สวัสดีค่ะจังหวัดศรีสะเกษนะคะวันนี้วันจะพาท่านนะคะ มา ชมนะคะแล้วมาถามพระคุณเจ้านะคะเกี่ยวกับเรื่อง น้ำนะคะที่วัดโนนสูงวนารามนะคะ จะมาถามพระคุณเจ้านะคะ ว่า น้ำที่โนนสูงนะคะสามารถจำหน่ายให้กับ ชาวบ้านนะคะในเขตอำเภอขุนหาญนะคะ เป็นระบบน้ำนะคะที่มีคุณภาพนะคะ และพระคุณเจ้านะคะหลวงพ่อ ได้ให้บริการน้ำกับชาวบ้านนะคะ ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่า จะทำท่อน้ำนะคะ เป็น ท่อน้ำแบบนี้นะคะส่งให้กับ ชาวบ้านนะคะ โดยเฉพาะที่เขตตำบลโนนสูงนะคะอำเภอขุนหาญนะคะและอีกหลายที่นะคะ ได้มีน้ำนะคะ รับประทานนะคะ ก็จะเป็น แท้งน้ำแบบนี้นะคะที่กักน้ำไว้นะคะ เห็นไหมคะว่ามีความทันสมัยมากนะคะ ตอนนี้ระบบน้ำนะคะก็ได้เปิดอัตโนมัติแล้วนะคะ น้ำมีความสะอาดมากเลย เราจะไปถามนะคะกราบนมัสการหลวงพ่อนะคะ
อ้าวจะทำอะไร
กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
อ้าวขอเจริญพร
ค่ะวันนี้อยู่ที่วัด
มีอะไร
โนนสูงวนารามนะคะ
ใช่ใช่ใช่
จะมากราบนมัสการเรียนถามพระคุณเจ้านะคะว่า พระคุณเจ้านะคะ ทำน้ำมากี่ปีแล้วคะที่ให้กับชาวบ้านโนนสูงนะคะ
โอ้ รวมแล้วเข้า5 ปีแล้ว
5 ปี
5 ปี
ค่ะ จุดประสงค์เพื่ออะไรคะ
จุดประสงค์เพื่อต้องการให้ชาวบ้านได้ดื่มน้ำสะอาด
ค่ะ
แล้วก็เพื่อตอบแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณ
ค่ะ
อันมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ในช่วงที่พระองค์ทรงสวรรคต
ค่ะ ค่ะ
พวกเราก็สวดอภิธรรมเงินเหลืออยู่เราก็เลยนำมาซื้อเครื่องกรองน้ำ
ค่ะ แบบไหนคะพระคุณเจ้า
แจกจ่ายให้ชาวบ้าน ได้ดื่ม
เดี๋ยวขอชมข้างในได้ไหมคะ
ก็ได้ในตัวเครื่อง
ค่ะ นี่เป็นเครื่องที่เก็บน้ำไว้นะคะ
เครื่องกรองน้ำ
นี่เป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ
นี่เครื่องกรองน้ำที่เราซื้อมา ชุดนี้
ค่ะ
รวมแล้วตกประมาณ 200,000 ชุดนี้นะชุดนี้แหละ
ตัวไหนคะ 200,000 พระคุณเจ้า
ทั้งชุดนี่แหละ
ทั้งชุดนี้เหรอคะอ๋อมาจากบริษัทที่ไหนคะเนี่ย
ประมาณ 200,000 บริษัท นี่แหละบริษัทเนี่ย
เดี๋ยวนะคะ TC Filter เนาะค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ and Service เนี่ยบริษัท
ค่ะค่ะเห็นไหมคะว่าบริษัทเขาก็มาติดตั้งนะคะ
มาติดตั้งไว้แล้วก็
เครื่องกรองน้ำให้
กรองน้ำให้สะอาด
ค่ะ
แต่แล้วก็แจกจ่ายให้ชาวบ้านดื่ม
ใช้ปัจจัยเยอะไหมคะตอนนั้นพระคุณเจ้า
ปัจจัย ก็ตกประมาณ 2-3 แสนอะไรประมาณนั้นแหละเริ่มแรกครั้งแรก
อ๋อที่ทำครั้งแรกใช่ไหมคะ แต่ก็คือ
ก็ทำในเฉพาะบ้านโนนสูงพอทำต่อไปก็ขยายไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
ค่ะ ค่ะ
เกือบจะทั่วตำบลแล้วทั่วตำบลโนนสูง
ได้ประมาณสักกี่หมู่บ้านคะพระคุณเจ้า
ประมาณเกือบ20หมู่บ้านนั่นแหละ
20หมู่บ้านอ๋อค่ะ
ที่จ่ายออกไป เนี่ยคือ
แล้วตอนนี้เครื่องกรองน้ำเป็นอัตโนมัติไหมคะตั้งเวลาอะไรไว้ไหมคะ
ใช่อัตโนมัติตั้งเวลาไว้มันก็ทำหน้าที่ของมันโดยอัตโนมัติ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราสั่งเอาไว้
อ๋อสั่งไว้ 24 ชั่วโมง
สั่งว่า 24 ชั่วโมง
จะเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะมีปุ่มเปิดปิดใช่ไหมคะ
ใช่ไหม เปิดปิดเนี่ยหมายถึงว่าเราเปิดไว้อัตโนมัติมันก็ทำงานมันเอง
ค่ะ อ๋อค่ะ
พอเต็มมันก็หยุด
ค่ะ
แต่แล้วก็ส่งไปกระจายไปทั่วหมู่บ้านหมู่บ้านที่นี่โดยเฉพาะวัดโนนสูงรับผิดชอบอยู่ประมาณ
ทั่วหมู่บ้าน
เกือบ4 หมู่บ้าน
สี่หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
แล้วน้ำนี่ค่ะพอเพียงกับ
พอเพียงยังไม่เคยขาดมาเลยตั้งแต่5 ปีที่ผ่านมายังไม่เคยขาดเลย
ชาวบ้านไหมคะ อ๋อ 5 ปีที่ผ่านมา แล้วพระคุณเจ้าขุดบ่อน้ำไว้ตรงไหนบ้างคะ
ใช้ดื่ม ขุดน้ำบ่อน้ำเนี่ยไว้ 4 ทิศของหมู่บ้านโนนสูง
ค่ะ อ๋อสี่ทิศของในวัดไหมคะหรือว่าตามหมู่บ้านคะ
เพราะว่า ก็เนี่ยในข้างนอกวัดในวัดก็มีแต่ว่าน้ำออกไม่ดีมันก็เลยเอามาจาก
อ๋อข้างนอกวัด อ๋อค่ะ แล้วถังนี้เป็นแบบไหนคะพระคุณเจ้า
นี่ถังแบบ
อันนี้คือถังเก็บน้ำเหรอคะ
เรียกว่าเก็บน้ำสะอาด
ค่ะ
แล้วก็เก็บน้ำเตรียมเพื่อจะกรองเก็บน้ำดี
อ๋อค่ะ
เป็น3 ถัง
ค่ะ
มีถังน้ำสะอาด
ค่ะ
อันนี้ถังน้ำซอฟคือเตรียมเพื่อจะ
ค่ะ
จ่ายให้เป็นน้ำสะอาดตัวนั้นน้ำดิบที่มาจากบ่อ
ค่ะ อ๋อค่ะ แล้วลงทุนตอนนี้ไปเยอะไหมคะพระคุณเจ้า
โอ้รวมแล้วก็ มันประมาณ
แบบถังแบบนี้ซื้อประมาณแพงไหมคะพระคุณเจ้า
โอ้ถังประมาณ ครึ่งหมื่น นี่ถังนี่ครึ่งหมื่น
50,000 เหรอคะถังเนี้ย 5,000
ประมาณ 5,000 นะ
อ๋อค่ะ
2,000 ลิตร
ถังเป็นพลาสติกเนาะพระคุณเจ้าพลาสติกอย่างดีนะคะประมาณ5,000
พลาสติก
บาทถังใหญ่ๆนะจุได้สักกี่ลิตรคะพระคุณเจ้า
5,000 บาท 2,000 ลิตร
ค่ะถังน้ำแบบนี้จุได้
อยู่ได้ 2,000 ลิตร
เห็นไหมคะ
2,000 ลิตร
2,000 ลิตรเยอะมากนะคะ
ก็
มูลค่าประมาณ5,000
ประมาณ
บาทนะคะโดยเฉลี่ยค่ะ
5,000 บาท แต่ว่าเนี่ยถังแบบนั้นนะก็ตกประมาณถัง ตัวละหมื่น
อ๋อค่ะเดี๋ยวไปชมด้านโน้นก่อนนะคะ
ถังละหมื่น ด้านหมื่นด้านหมื่นถังละหมื่น
ค่ะ ค่ะนิมนต์ค่ะ
มานี่ก่อน
ค่ะ อ๋อตรงนี้เป็นอะไรเดี๋ยวหลวงพ่อนะคะพระคุณเจ้าพาไปชมข้างในนะคะ
ตัวนี้ จะว่าโรง บรรจุน้ำมีท่านอาจารย์กำลังบรรจุน้ำอยู่
ค่ะ อ๋อค่ะนี่ก็เป็นที
เวลาที่
่
ไปช่วยงานศพหลวงพ่อพระครูวีระปัญญาภรณ์
ทำพวก นำขวดมานะคะเป็นแพ็กเกจนะคะซื้อขวดมา
ซื้อขวดมา เพื่อบรรจุ
เฉลี่ยเท่าไหร่คะขวดหนึ่งนะคะ
ขวดหนึ่งขวดละบาท
ตกประมาณขวดละบาท ค่ะบาทกว่านะก็มาบรรจุตรงนี้นะคะ
บาทกว่า
ค่ะหลวงพ่อนะคะหลวงพี่
นี่ เดี๋ยวเรียกว่าเครื่อง
มาบรรจุ
นี่บรรจุมันจะผ่าน ทาง แสง UV
ไหนคะ
ขาเชื้อก่อน
ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็จะผ่านแสง UV นะคะฆ่าเชื้อโรคนะคะ
ฆ่าเชื้อโรค
เห็นไหมคะว่าตรงนี้จะเป็น
เพราะฉะนั้น
บรรจุภัณฑ์นะคะ
ของเรามันทันสมัย
ค่ะ ค่ะ
เราจึงชาวบ้านดื่มน้ำสนิทใจไม่ต้องพะวงเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
อ๋อค่ะก็คือที่ลองดื่มเมื่อกี้ก็คือ น้ำไม่มีกลิ่นสะอาดนะคะ
พอพิสูจน์ได้ว่า 5 ปีที่ดื่มน้ำของเราเนี่ย
แล้ว
ไม่เคยมีปัญหาเลยเกี่ยวกับเรื่อง
ตรงนี้เป็นอะไรเยอะแยะไปหมดคะพระคุณเจ้า
อันนี้
ค่ะ
หัว
ก็ขวดใหญ่
บรรจุน้ำ
ขวดใหญ่
อ๋อค่ะ
นี่
ขวดลิตรขวดขนาดนี้
อ๋อ บรรจุได้เลย ค่ะค่ะ
คือหมายว่า25หัวนี่หมายถึงว่าบรรจุครั้งเดียวเนี่ยได้ 25 ขวด
ค่ะ 25 ขวด อ๋อค่ะ
นี่เนี่ยตัวเนี้ย
ก็คือทดสอบคุณภาพตรงนี้เลยใช่ไหมพระอาจารย์
จะไม่ใช่ทดสอบอันนี้บรรจุเอาไปดื่มเลย
บรรจุอย่างเดียวอ๋อตรงนี้ผ่านการกรองมาหมดแล้วเนาะค่ะค่ะ
บรรจุอย่างเดียว เพราะว่าน้ำมันสะอาดแล้ว
ค่ะค่ะ
คือตรวจสอบนู่นตรวจสอบตรงนู่น
ค่ะเดี๋ยวพามาชมที่หลวงพี่นะคะกำลังแพ็คนะคะ บรรจุภัณฑ์นะคะเพื่อแจกจ่ายให้กับ ญาติโยมนะคะแล้วก็นำไปถวายตามวัดต่างๆนี่แหละค่ะ นี่ก็ไม่ได้จำหน่ายนะคะก็คือ แจกให้กับ ญาติโยมนะคะและถวายตามวัดต่างๆฟรีนะคะที่นี่นะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะไม่คิดมูลค่านะคะ เดี๋ยววันจะพาท่านนะคะไปชมโรงงานนะคะที่หลวงพ่อนะคะ กับคณะชาวบ้านนะคะตำบลโนนสูงนะคะ ได้ช่วยกันนะคะ สร้างโรงงานนะคะ น้ำที่มีคุณภาพนะคะ
นี่มาดู
ให้กับชาว
แหล่งที่มาของน้ำว่ามัน
ตำบลโนนสูงนะคะว่ามีความทันสมัยแค่ไหนนะคะ
มาจุดนี้ อันนี้หมายถึงว่า น้ำจากบ่อเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้ นี
น้ำจากบ่อเหรอคะ
่ จากบ่อเนี่ย
ก็คือ
มันจะขึ้นมาตรงนี้แหละ
พระคุณเจ้าต่อท่อตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยมันมาเนี่ยมันมาเข้ามานี่
อ๋อค่ะ ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าน้ำดิบมาจากบ่อ
น้ำดิบมาจากบ่อนี้มีกี่ถังคะ
เตรียมพร้อมที่จะกรอง
พระอาจารย์ ถึง10ถังไหมตรงนี้
โอ้
หรือเยอะเยอะกว่านั้นไหม
ประมาณเกือบ20ถังอยู่แถวนี้
อ๋อเกือบ20ถังก็คือเอามาจากบ่อนะคะก็มาพักไว้
ทีนี้ นี่อันหนึ่งนี่
ค่ะ
ที่บอกว่าส่งไปที่บ้านนี่ก็คือส่งไปไว้ในถังอย่างนี้
อ๋อส่งตามหมู่บ้านก็คือเป็นถังลักษณะนี้สเตนเลส
ตามหมู่บ้านนี่สเตนเลส อันนั้นแหละสเตนเลสแบบนี้แหละ
อันนี้สเตนเลสแท้เนาะ
แท้แล้วก็ไปตั้งไปตามมุมต่างๆของบ้านบ้านโนนสูงเนี่ยก็ประมาณเกือบ
ค่ะ ก็จะเป็นสเตนเลส water tank นะคะ
40ถังเปีย บ้านดานประมาณ20 ถัง
มดแดงโทษนะคะ
บ้านดานเกือบ20ถัง
ค่ะ
บ้านนา14ถัง
อ๋อบ้านนาถึงบ้านนาเหรอคะเนี่ย
ไปถึงบ้านซอกลีกเลยเนาะ
อ๋อค่ะไปไกลมากนะคะ
นะเพราะฉะนั้นว่า ไม่ต้องห่วง
ค่ะ
เพราะว่าน้ำที่ออกมาเนี่ยน้ำบริสุทธิ์ใสสะอาดนอกจากใสสะอาดแล้วเรายังกรองด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูสิมันทำหน้าที่นี่
เดี๋ยวไปชมข้างในได้ไหมคะพระคุณเจ้า
ข้างในขนาดไหนนี่ข้างในแล้วนี่แค่นี้
ค่ะ ไม่ข้างในโรงงานเมื่อกี้อะค่ะ เห็นไหมคะว่าน้ำที่นี่นะคะทันสมัยมากนะคะเพราะว่า ชาวบ้านนะคะกับพระคุณเจ้าเจ้าวาดวัด โนนสูงวนารามนะคะได้ช่วยกันนะคะ ทำน้ำดื่มนะคะ ถวายเป็นพระราชกุศลนะคะ
อันนี้ขั้นตอนกรอง
ในหลวงรัชกาลที่ 9นะคะ
อันนี้ก็เรียกว่ากรองแมงกานิสอันนี้มีถังแมงกานิส
อ๋อค่ะ ถังแมงกานีส
ทำหน้าที่กรองให้สะอาด
กรอง อันนี้จะขึ้นสนิมไห่มพระคุณเจ้า
เพื อสารธาตุเหล็กธาตุแรงต่างที่มันเข้ามาในน้ำมันก็จะพอผ่านนี้แล้วก็มันก็จะกรองออก
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ กรองออก
อันนี้คาร์บอน
ค่ะ คาร์บอน
เนี่ยพวกกลิ่น
มีแมงกานีสอันแรกใช่ไหมคะ
แมงกานิสเนี่ยคาร์บ
คาร์บอนถังที่สอง
อนเนี่ยมันทำหน้าที่ในการ
ค่ะ
ไม่ให้น้ำมีกลิ่น
อ๋อค่ะ
นี่คาร์บอนเนี่ย
แล้วอันที่สามค่ะ
ไม่มีกลิ่น อันที่สามให้น้ำใส
ให้น้ำใส
เขาเรียกว่า
ค่ะ
โอ้ฉันจำไม่ได้อะไร
ไม่เป็นไรค่ะพระคุณเจ้าค่ะ
เรียกว่าทรายญี่ปุ่น
อ๋อค่ะ
นี่ก็เรียกว่าทรายญี่ปุ่นให้น้ำมันใส
ต้องมีสามแท่งนี้เนาะ
ให้น้ำให้มันสะอาด
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในตัวนี้
ค่ะ
พออันนี้แล้วก็ยังไม่พอ
ค่ะ
ในน้ำนี้เนี่ยมาผ่านได้นี่เนี่ย4 5 6ถังได้หมดเลยน้ำนี้
ก็คือ 2,000 ลิตรนะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าน้ำที่นี่นะคะมีความทันสมัยและสะอาด
พอเก็บเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเข้าเครื่องนี้
เข้าเครื่องนี้ต่อ
เครื่องนี้เขาเรียกว่าระบบ RO
ระบบ RO
RO มีคุณสมบัติที่ละเอียดที่สุด
อ๋อค่ะ
ค
น้ำมีโมืเลกุล
ออะไรที่ไม่ใช่น้ำเข้าไปไม่ได้
อ๋อค่ะ
ต้องมีน้ำเท่านั้นแหละที่จะเข้าได้
สิ่งสกปรกก็คือปัดออกอะคะ
ปัดออกหมดเลย
อ๋อเครื่องไหนปัดออกคะ
นี่ อันนี้มุมฝั่งนี้มันปัดออกอันนี้ก็เรียกว่าน้ำดีอันนี้น้ำเสีย
อ๋อค่ะ อ๋อเขาจะคัดเองใช่ไหมคะ
มันจะออกไปเลย
ตอนนี้เครื่องเปิดอัตโนมัติแล้วใช่ไหมคะ
เครื่องเปิดอัตโนมัติ
ค่ะ
สักพักหนึ่งเต็มแล้วก็มันจะหยุด
จุดของ
มันก็ทำงานอย่างนี้ตลอด
เขาเองเนาะอ๋อค่ะ24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
ค่ะอ๋อค่ะแล้วถังนี้เป็นอะไรคะคุณเจ้า
อันนี้น้ำเสีย นี่น้ำเสียตัวนี้น้ำดี
น้ำเสีย น้ำดีมาถังนี้
น้ำดี
อ๋อค่ะ
น้ำดี
แล้วน้ำตอนนี้ในบ่อมีแห้งอะไรไหมอ่ะมีไหมเจ้าคะ
อะไรนะ
น้ำมีแห้งบ่ออะไรไหมน้ำในบ่อที่ขุดไว้
ไม่แห้ง
อ๋อไม่แห้งใช่ไหมคะ
ไม่มีวันแห้ง
อ๋อไม่มีวันแห้งค่ะ
เพราะเราตั้งเครื่องเอาไว้
ค่ะ
ถ้าแห้งมันก็บอก
ค่ะ
มันให้สัญญาณว่าถ้าแห้งมันก็มีไฟ
ค่ะ อ๋อค่ะ
พลิก
แล้วเห็นว่ามีอะไรตรงโน้นที่พักน้ำเหรอคะตรง
ไหน แต่นั่นแหละมันส่งจากตัวนี้ไป
ศาลา อ๋อค่ะ
ส่งจากตัวนี้ไป
ค่ะ
มาดูเครื่องส่ง มาดูฝั่งนี้
เดี๋ยวพระคุณเจ้าจะพา
มาดูเครื่องส่ง
วันนะคะกับคณะญาติธรรมนะคะไปดูเครื่องส่งน้ำนะคะ ที่ พระคุณเจ้านะคะ เจ้าวาดวัด โนนสูงวนารามนะคะพาท่านนะคะ ไปชมนะคะเครื่อง ส่งน้ำเห็นไหมคะว่านี่ก็จะเป็น แท้งน้ำนะคะมีท่อต่อนะคะ
นี่เครื่องส่ง
อ๋อตัวนี้ก็จะเป็น
นี่เครื่องส่งไปสูงอยู่ตัวนี้นะ
อ๋อเครื่องส่องตรงนี้นะคะเครื่องส่อง
ส่งน้ำเพื่อที่จะจ่ายไปในหมู่บ้าน
ค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ส่งเหรอคะ
ส่งมันส่งไปเมื่อกี้นะมันก็หยุดส่งแล้วสักพักนึงมันก็ส่ง
อ๋อหยุดส่งแล้ว อ๋อค่ะ
มันแล้วแต่ลูกของมันแห้งปุ๊บเดี๋ยวก็ส่งไปให้
อ๋อค่ะเป็นทำงานอัตโนมัติเนาะอ๋อค่ะ
อัตโนมัติ เราไม่ได้
ไม่ต้องมาดูเนาะค่ะ
มากำกับ เราปล่อยไว้เลยมันทำหน้าที่ของมันไป
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตามธรรมชาติของมัน
ค่ะ
เอามาดูน้ำเสีย
ค่ะ
นี่น้ำเสียเราใช้ภายในวัด
เดี๋ยว พระคุณเจ้าจะพาไปชมน้ำเสียนะคะตรงไหนนะคะพระคุณเจ้า
ใช้อาบใช้อะไรในวัด นี่ ถังน้ำเสีย
มีถังน้ำเสียด้วยนะคะเดี๋ยวพาไปชม
นี่มานี่
หลังวัดนะคะ
นี่คือเรียกว่าน้ำเสียเราใช้ในวัดทั้งหมดเลย
โยมจะถามนะคะว่า ลงทุนทำน้ำดื่มเนี่ยหมดไปเยอะไหมคะพระคุณเจ้า
เราก็บอกแล้วว่า3 ล้าน
หมดไป3 ล้านเหรอคะ ค่ะนี่เป็นน้ำเสียเหรอคะ
นี่ก็เรียกว่าที่น้ำเสียเนี่ยเรา
อ๋อ
เอามาใช้
มันเป็นยังไงน้ำเสียมันก็คือดำเหรอคะ
ในวัดทั้งหมดเลย น้ำเสียก็ว่าน้ำดื่มไม่ได้
อ๋อดื่มไม่ได้
ที่แยกออก
ใช้อาบได้อย่างเดียว
ถ้าดื่มก็ดื่มได้แต่เขาไม่นิยมดื่ม
อ๋อค่ะก็คือใช้อาบใช้รดต้นไม้เหรอคะ
ใช้อาบได้หุงหาต้มแกงได้หมดละ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเขาไม่นิยมดื่ม
อ๋อค่ะก็คือจะมีน้ำเสียนะคะ
เพราะน้ำ
ไหลมาอีกด้านหนึ่งนะคะ
ที่สะอาดเนี่ยน้ำที่สะอาดนะน้ำเอาไว้ดื่มเนี่ยคือน้ำที่มันบริสุทธิ์จริงๆมันไม่มีตะกอนไม่มีสีไม่มีกลิ่นสะอาดบริสุทธิ์หมดจด
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วเห็นมีบ่ออะไรนี่คะ คุณเจ้าใช้บ่อน้ำนี่ไหม
ไม่ใช่บ่อมันอยู่ข้างนอกหมด
อ๋อไม่ใช่เนาะอ๋อค่ะ
บ่อมันอยู่ข้างนอกหมด
ค่ะ
ฝังมาเนี่ยฝังมา
ค่ะ ก็คือที่พระคุณเจ้าทำไปนะคะประมาณ3 ล้านได้นะคะ
น่าประมาณ3 ล้านได้
เงินตรงนี้ก็คือชาวบ้านช่วยกันนะคะ
ช่วยกันบริจาคเราทำบุญ
บริจาคเพื่อ ให้ชาวบ้านนะคะมีน้ำดื่มสะอาดเนาะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย
ดื่มสะอาด
รับประทานน้ำที่หนองสีแล้วก็ทำให้ บางท่านเสียชีวิตเนาะหลวงพ่อเนาะ
โรคภัยไข้เจ็บ โรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะก็คือน้ำไม่สะอาด
มันก็เลยมีแนวคิดที่จะกรองน้ำให้ชาวบ้านได้ดื่ม
ค่ะค่ะ
เพื่อเราจะได้อยู่เย็นเป็นสุข
ค่ะค่ะ
เพราะอีกอย่างก็วัดกับบ้านเนี่ยอาศัยกัน
ค่ะ
จริงแต่มามีความรู้สึกว่านี่เจ้าของวัดจริงๆนี่
อ๋อค่ะสาธุด้วยนะคะค่ะ
เรามาอุปถัมภ์วัด
ค่ะก็คือคุณพี่เขาช่วยนะคะค่ะ
แต่มาเองมาเฝ้า เฉยๆ มาเฝ้าดูแลวัด
ค่ะ ก็คือพระคุณเจ้านะคะก็ดูแลวัดและช่วยให้ชาวบ้านนะคะได้มีน้ำสะอาดน้ำกินน้ำดื่มน้ำใช้นะคะเพื่อเป็นการพัฒนาเขตอำเภอขุนหาญให้มีความเจริญก้าวหน้า
แน่นอน
ในด้าน
สุขภาพอนามัย
ของ ค่ะสุขภาพนะคะเรื่องของน้ำเพราะว่าน้ำคือชีวิตเนาะเหมือนที่องค์สมเด็จ รัชกาลที่ 9ได้ตรัสไว้ว่าขาดอะไรก็ขาดได้แต่ถ้าเราขาดน้ำเนาะขาดไม่ได้เพราะว่าน้ำคือชีวิตนะคะ ค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ พระคุณเจ้าอยาก จะบอกกับชาวบ้านยังไงคะ
จะบอกว่าเนี่ยชาวบ้านเอ๋ย
ค่ะ
ว่าขอได้กินน้ำให้สบายใจได้เพราะน้ำที่นี่สะอาดบริสุทธิ์
ให้มารับประทานน้ำที่นี่ใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทองอะไร
ค่ะ
เอาไปดื่มไปกินแต่ขออย่างเดียวนะ
ค่ะ
อย่าไปเททิ้ง
อ๋อมีไหมคนเททิ้งไม่น่าจะมีเนาะเพราะว่าน้ำสะอาดมากแล้วก็มีความแบบ
อย่าเอาไปเททิ้ง ถือว่าน้ำเนี่ยน้ำบริสุทธิ์สะอาด
ไม่กร่อยเนาะรู้สึกได้ทานแล้วไม่มีกลิ่นเนาะหลวงพ่อเนาะ
ไม่มีกลิ่น
ค่ะน้ำสะอาดมากค่ะ
คงจะมีแค่นี้
ค่ะ
เนาะ
นี่ก็นมัสการพระคุณเจ้านะคะกราบนมัสการค่ะ
ขอเจริญพรขอเจริญพร
ค่ะ และขอบคุณคุณพี่ด้วยนะคะค่ะ ไว้โอกาสหน้านะคะวันจะได้พาท่านนะคะมาชมสาระดีๆนะคะวันนี้วันอยู่ที่วัดโนนสูงวนารามนะคะมาถามพระคุณเจ้านะคะ เจ้าอาวาสวัดโนนสูงนะคะที่ได้ทำน้ำนะคะให้กับชาวบ้านนะคะ ได้ดื่มรับประทานนะคะเพราะว่าน้ำคือชีวิตนะคะ ได้แจกจ่ายนะคะน้ำดื่มให้กับชาวบ้านนะคะเขตอำเภอขุนหาญนะคะ ให้มีน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์นะคะเพราะว่าน้ำคือชีวิตนะคะ ค่ะวันนี้มันขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ